ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการ คูณเศษส่วนกับเศษส่วนนะคะ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนง่ายนิดเดียวนะคะ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนมีหลักการอยู่ว่า นะคะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ตัดทอนได้ให้ตัดทอนนะคะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนตัดทอนได้ให้ตัดทอนนะคะ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ การเดี๋ยวครูจะทำแบบง่ายมากๆนะคะ การคูณเศษส่วน เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ตัดทอนได้ให้ตัดทอนนะคะ มาดูตัวอย่างที่1นะคะ การคูณเศษส่วนนะคะ ตัวอย่างที่1 xp นะคะ ย่อมาจาก example นะคะ ตัวหนังสืออาจจะไม่สวยนะคะ เพราะคุณครูใช้เมาส์เขียนนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ เศษ2ส่วน3คูณด้วย เศษ1ส่วน2เท่ากับเท่าไหร่นะคะนี่ นะ การคูณเศษส่วน เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ ตัดทอนได้ให้ตัดทอนนะคะมาดูกันเลยนะคะ คุณครูก็จะ solution นะคะ ชึบ ตามสเต็ปเลยค่ะ การคูณเศษส่วน นะ คูณเท่ากับเลยนะ ไม่ลอกโจทย์มาอีกนะคะ จับเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน ตัดทอนได้ให้ตัดทอน นะ คุณครูจับมาเลยค่ะ จับเศษคูณเศษนะ เขียนแบ่งเส้นเศษส่วนนะ เศษคูณเศษนะ ส่วนคูณส่วนนี่ ส่วนคูณส่วน นะ ตัดทอนได้ให้ตัดทอนนะคะ ถ้ามันอยู่กันในรูปแบบนี้นะคะ คือมันหารกันอยู่นั่นนี่ นะ ตัดทอนได้ให้ตัดทอนคุณครูรัดรวบรัดตัดทอนเลยนะคะ นะ ง่ายนิดเดียวนะ เห็น2กับ2ไหมคะ2 1เป็น2นี่2 1เป็น2นะคะ ข้างบนก็จะเหลืออะไรเอ่ย เหลืออะไรคะ1คูณอะไรเอ่ย เศษ1คูณ1ได้1นะ ข้างล่าง3คูณ1ได้3ตอบเศษ3เศษ1ส่วน3นี่เห็นไหมง่ายไหมคะ นี่ เศษ1ส่วน3เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วจบแค่นี้นะคะ ข้อที่1เดี๋ยวคุณครูถ่ายรูปไปให้นะ ง่ายนะคะ หลักการการคูณเศษส่วนง่ายนิดเดียวนะคะ ง่ายกว่าการบวกการลบนะคะ จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนตัดทอนได้ให้ตัดทอนนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่2นะคะตัวอย่างที่2ง่ายอีกเหมือนกันนะคะง่าย นะคุณครูคัดแต่ตัวอย่างง่ายๆมาให้นะคะ มาดูนะคะ ตัวอย่างที่2ชึบ เศษ2ส่วน5นี่เศษ2ส่วน5คูณด้วย เศษ3ส่วน6มันจะไม่เหมือนการบวกการลบนะคะการบวกการลบมันต้องทำเศษส่วนให้เท่ากันแต่การคูณนะคะ หลักการคือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนตัดทอนได้ให้ตัดทอนนะคะง่าย อ้าวมาดูนะคะ หลักการเราลอกโจทย์มาก่อนแล้วค่ะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนตัดทอนได้ให้ตัดทอนเป็นครูพิมพ์ไว้ให้ เศษคูณเศษนะคะ ไม่ได้ ไม่คุณครูไม่ได้เปลี่ยนภาษานะ อ้าว เราจำเอาก็ได้เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนตัดทอนได้ให้ตัดทอนจัดการเลยค่ะ แบ่งแยกเส้นเศษส่วน จับเศษคูณเศษ2คูณ3เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนก็จะได้5คูณ6นี่ ตัดทอนได้ให้ตัดทอนจับคู่ตัดทอนเลยค่ะทีนี้ คุณครูจับคู่ตัดทอนนะคะ2กับ6เห็นไหมลงท้ายด้วยเลขคู่ตัดเอาแม่2มาตัดเลยค่ะท่องแม่2 2 1เป็น2 2 3เป็น6นี่เห็นไหม นะคะ นะคุณครูไปทีละขั้นตอนนะคะไปทีละขั้นตอนนะ ครูก็จะได้ข้างบนเหลืออะไรเอ่ยเหลือ1คูณ3ได้3ส่วนด้วย5 3 15นี่35เราก็จะได้เศษ3ส่วน15นะคะ จบไหมเอ่ยนะคะยังไม่จบนะคะเพราะว่า3กับ15มันยังหารต่อได้อีกนะคะยังไม่เป็นเศษส่วนไอ อย่างต่ำนะคะยังไม่อยู่ในรูปแบบง่ายนะคะเราก็จะ มา ตัดทอนอีกนะคะท่องแม่อะไรเอ่ย ท่องแม่3นะคะ3 1เป็น3 3 5 15ก็จะได้คำตอบคือ เศษ1ส่วน5นะคะจบหรือยังเอ่ยจบแล้วนะคะนี่ ได้แล้วเศษ1ส่วน5นี่ ยากไหมเอ่ยนะไม่ได้ยากขอแค่หนูท่องสูตรคูณแล้วก็หารได้คุณครูถ่ายรูปไว้ให้นะ นี่ ต่อไปนะคะมาดูตัวอย่างที่ 3นะคะคุณครูจะให้ดูตัว ไปแบบนี้ สัก3ตัวอย่างนะ3ตัวอย่างนะคะ นี่ ตัวอย่างที่3หลักการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนะคะ จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ตัดทอนได้ให้ตัดทอนนะคะ มาดูข้อต่อไปนะคะ2เศษ2ส่วน12คูณด้วย เศษ2ส่วน3นี่ คุณครูก็ solution นะคะ อันนี้ ง่ายนิดเดียวนะคะ ต่อไป มาหากันเลยนะคะเราต้องทำหลักการให้ได้ก่อนนะคะหลักการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนจับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะตัดทอนได้ให้ตัดทอน เราก็จัดการเลยค่ะเขียนเส้นเศษส่วนไว้ก่อนเลย จากนั้นจับเศษคูณเศษ2คูณ2จากนั้นส่วนคูณส่วนนะส่วนก็12คูณ ด้วย3ต่อไปเข้าสเต็ปตัดทอนได้ให้ตัดทอนนี่ หนูเห็นไหมเอ่ย เห็น2กับ12ไหมคะนะกูจัดการเลยนะท่องแม่2เลย2 1เป็น2 2 6 12นี่ จากนั้น เอามาเขียน นะคะเอามาเขียนก่อนเลย เศษคูณเศษก็จะได้2คูณ1ได้2ส่วนคูณส่วนอันนี้ก็จะกลายเป็น6แล้วนะคะไม่เอา12แล้วเพราะ12โดนตัดไปแล้วนะคะ6คูณ3 6 3 18นี่ ตอบได้แล้วไหมเอ่ยนะยังไม่ได้นะคะเพราะยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะยังลงท้ายด้วยเลขคู่เหมือนกัน2กับ8นะคะคุณครูก็จะเอา แม่2มาหารนะคะ2 1เป็น2 2 9 18นะคะคุณครูก็จะได้ ตอบคือเศษ1ส่วน9นะคะนี่ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะเพราะไม่มี ตัวไหนมาหาร1และ9ได้ลงตัวนะคะนี่ ตอบแล้วนะคะยากไหมเอ่ย ไม่ได้ยากเลยนะคะนี่ง่ายนิดเดียวนะคะจับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนตัดทอนได้ให้ตัดทอนนะคะการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนะคะทีนี้ไปดูนะคะคุณครูจะให้ใบงานนะคะ10ข้อนะคะนี่10ข้อ เขาบอกว่าแสดงวิธีหาผลคูณและตอบเป็น รูปแบบอย่างง่ายนะคะคุณครูยกตัวอย่างข้อที่1ให้ดูนะคะข้อที่1นะ ข้อที่1เดี๋ยวคุณครูจะยกอันนี้ด้วย ข้อที่1 ข้อที่1นะคะเขาบอกว่าเศษ1ส่วน2คูณด้วยเศษ4ส่วน5นะ เราก็มาจัดการเลยค่ะหลักการคูณเศษส่วนด้วยเศษส่วนจับเศษคูณเศษนะ เศษคูณเศษนะ เขียนเส้นเศษส่วนเลยค่ะ ส่วนคูณส่วน ใครจะไปทำวิธีทำเหมือนครูก็ได้นะคะนี่เป็นโจทย์นะครูเอามาจากใบงาน ตัดทอนได้ให้ตัดทอนนะคะตัดทอนได้ให้ตัดทอนนี่คุณครูมองแล้วดูแล้วเจอ2กับ4นะคะจับคูณจับตัดทอนเลยเอาแม่2มาตัด2 1 2 2 2 4นะคะ คุณครูก็จะได้แล้วนะคะ คุณครูก็จะได้เศษคูณเศษก็ได้1คูณ2ได้2 1คูณ5ได้5เศษตอบเศษ2ส่วน5นะคะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะไม่มีตัวไหนที่มาหาร2กับ5ได้ลงตัวนะคะนั่นเองนะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ต่อไปคุณครูยกตัวอย่างอีกข้อ ไหนเอ่ยข้อ9ข้อ9ข้างล่างเลยนะคะข้อ9ข้างล่าง นะ ข้อ9เศษ2ส่วน3คูณด้วยเศษ6ส่วน10นะคะคุณครูก็ เศษคูณเศษนะคะหลักการ คูณเศษส่วนกับเศษส่วนเศษคูณเศษนี่ เขียนเศษเศษส่วน ส่วนคูณส่วนนี่ คุณครูก็เอา3คูณ10ตัดทอนได้ให้ตัดทอนตัดทอนได้ให้ตัดทอนนะคะ อ้าวครูจับคู่ตัดทอนเลยนะคะ3กับ6เห็นไหมเอ่ย3กับ6ถูกต้องไหม3เลย3 1เป็น3มันหารกันอยู่นะคะมันอยู่ในรูปของเศษส่วน3 2เป็น6นี่ แต่2กับ2นี่ตัดกันไม่ได้นะเพราะ2คูณกันอยู่นะคะต้องอยู่กับข้างบนกับข้างล่างนะคะตัวเศษกับตัวส่วนนะถึงจะตัดกันได้นะ2กับ10นะลงท้ายด้วยเลขคู่2 1 2 2 5เป็น10นะ งั้นคุณครูก็จะได้แล้วนะคะตัดหมดทุกตัวแล้วคุณครูก็จะได้เศษคูณเศษ1คูณ2ได้2 1คูณ5ได้5นะคะคุณครูก็จะได้แล้วข้อ9นะคะตอบเศษ2ส่วน5นะคะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วตอบเลย นะคะสำหรับการคูณเศษส่วนนะลูกการคูณเศษส่วน ด้วยเศษส่วนนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะคุณครูฝากใบงานไว้10ข้อนะคะ10ข้อง่ายๆเลยนะคะนะ จำเทคนิคให้ได้นะคะการคูณเศษส่วนนะคะ กับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนตัดทอนได้ให้ตัดทอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยนะใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบใจนักเรียนทุกคนมากนะคะที่ตั้งใจทำนะคะ